안녕。
เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสามารถรวม2เรื่องให้เป็นเรื่องเดียวกันได้ไหม ก็ต่อจากตอนที่แล้วเนาะ ก็คือคนเราเนี่ย คนมนุษย์เนี่ย เกิดมาเนี่ย กว่าที่จะรอ คือคุณเคยได้ยินพวก story ใช่ไหม ที่แบบว่า คน ไปเจอเรื่องอะไรมาก็ตาม แล้วก็ บอกว่าตอนนี้มันก็ผ่านมา 30 ปีแล้วกับเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟัง ก็ นาง A นาง B ก็ใช้ชีวิตต่อไปอะไรประมาณนี้ คุณรู้ไหมว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนที่คนจะเกิดอะ ตัวของวิญญาณเราเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่หนึ่ง มานานมาก แต่ละคนนานไม่เท่ากัน แล้วก็ รอวันที่ เราได้มาเกิดตามพิมพ์เขียวของเรา เนาะ ไม่งงเนาะ อ่ะ และทีนี้เนี่ย สมมติว่า 40 ปีอะเรารอที่จะมาเกิด ซึ่งตอนนี้เราอายุ 25 35 อะไรก็ว่าไป มันนานนะ มันนานถูกไหม อ่ะ ทีนี้ หรือแม้กระทั่งคนไม่ดีอะไรก็ตามนะ เราจะยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนั้น แต่เราพูดถึง เท่าที่ศึกษามา เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงวันนั้นน่ะ ที่คุณได้เป็นพิมพ์เขียวของคุณ แล้วก็ได้ทำ mission ของคุณน่ะ มันยาวนานมาก ซึ่งคุณไม่ได้ถูกให้เข้าใจและรับรู้ได้โดยกำเนิดในเรื่องว่าคุณเคยเป็นใคร คุณนิสัยยังไง คุณมี mission อะไร แล้วก่อนมาเกิดเนี่ย ที่เป็น 40-50 ปีคุณไปอยู่ที่ไหนทำไม ทุกอย่างคุณ โดยปกติแล้วเนี่ย เขาจะ ลบมันทิ้งถูกไหมความทรงจำพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็จะหนีไม่พ้นที่จะอยู่ในพิมพ์เขียวของคุณ และมันก็จะเพิ่มเติมพิมพ์เขียวของคุณไปอีกในสิ่งที่คุณทำ ใน lifetime นี้ถูกไหม หักลบกบหนี้ไปอีก ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่ง ก็คือ เรื่องของ หลุมดำอะเนาะ คือ ที่นายพูดไป2ตอนนะเนาะ ก็จะนี่คือตอนที่3ในช่วงปีใหม่ คุณลองคิดดูว่า คน ปกติหรือไปทาง narcissist อะ ไม่ว่าจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ในตอนท้ายของ story แต่คนที่ได้ฟัง story เรื่องผีอะไรเงี้ย อาจจะคิดได้แทน โดยเฉพาะ narcissist จะคิดไม่ได้ มันเป็น มันเป็น item ที่จะได้รับ ในทุกๆดวงจิตที่เป็น narcissist นะ ว่าคุณจะไม่มีสิทธิในการได้รู้สึกตัว หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ต่อไปแล้ว เหมือนกับ เราเลือกสายวิทย์สายศิลป์นะแล้วเราเลือกสายวิทย์แล้วแต่โรงเรียนนั้นนะ มันให้แก้สายไม่ได้แล้วมันให้แก้โปรไฟล์ย้อนหลังไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น narcissist จึงเป็นสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนไปได้ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างเดียวที่จริงในชีวิตของมันก็คือ มันจะต้องเป็นแบบนี้ อยู่ล่ำไป ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มันเลือกมาซ้ำๆจน มันเข้าเส้นกลายเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นเช่นนั้น มันเป็นสัตว์ประหลาดตลอดไปแต่ก็ไม่รู้ตัวเอง เราก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองไม่มีวันจะออกจาก เขาวงกตของตัวเองได้อะนึกออกไหม ทีเนี้ย เวลาที่เรื่องเล่าเกิดขึ้นแล้วคนเขารู้สึกได้พวก narcissist อะมันจะไม่ใช่คนที่คิดได้ จะเป็นคนที่ฟังที่คิดได้ แต่ในกรณีบางคนที่เป็นคนปกติ ที่เขาคิดได้หรือว่าคิดได้ตั้งนานแล้วก็ตาม เขาจะมีตอนที่พูดว่า มันก็เป็นความทรงจำดีๆที่ เราเคยได้รู้จักกับ คนนี้คนนั้น หรือว่าหมาแมว แล้วมันก็เปลี่ยนให้ชีวิตเราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็เราก็ทำร้านดอกไม้ทำใช้ชีวิตนู่นนี่นั่น เพื่อระลึกถึงสิ่งนี้อุทิศบุญให้เสมออะไรก็ว่าไป ถูกปะ นั่นมันจะเรียกสิ่งนี้ว่า ไม่ใช่หลุมดำไม่ใช่ความว่างเปล่า นั่นมันเคยพูดให้ฟังว่า ถ้าหมายถึงแค่โลกใบเนี้ย สิ่งเดียวที่มีอยู่จริงๆก็คือความดี สิ่งที่จับต้องได้ คือความดี มันจะกลายไปเป็นอะไรได้หลายอย่างมากกลายเป็นความทรงจำกลายเป็นความรักอะไรแล้วแต่เคยพูดไปอยู่บ้าง unconditional love อะไรเงี้ย ก็ความเพียวความจริงใจความซื่อสัตย์มันจะอยู่ในนั้นหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าเป็นบุคคลความดีก็คือบุคคลที่ perfect แล้วความดีนั่นแหละ มันคือความจริงมันคือทุกอย่าง มันคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้แบบถาวรลงลึกลงรากลึก เพราะฉะนั้นที่เราพูดไปข้างต้น คนเหล่านี้ก็จะมีความทรงจำที่ดี มีได้เจอความรักได้เจอจุดเปลี่ยนที่ดีได้ตื่นรู้ได้ ทำอะไรดีๆในชีวิตที่เหลืออยู่แบบ มันไม่มีความว่างเปล่าในจิตใจมันเต็มไปด้วยความรักความทรงจำ ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่คนแบบนั้น หรือไม่สมควรที่จะได้ด้วยซ้ำแต่อย่างน้อยก็คิดได้หรือ เป็นวิทยาทานให้คนอื่นเขาดูว่า ไอ้คนนี้มันไม่มีวันคิดได้ ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาคิดได้แล้วเขาเจอแบบนี้เขาจะคิดได้อะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้โลกนี้มันไม่ว่างเปล่า ทำให้คนพวกนั้นนะที่เป็นคนที่ไม่ได้ดีพอไม่ได้พอดีหรือว่ามาคิดได้ช้าไป ได้มีแต่ความทรงจำดีๆมีแรงที่จะอยู่ต่อมีเป้าหมายชีวิต ก็เหมือนกับเจอ Lightworker หรือ starseed นั่นเอง นึกออกนะทีนี้เราตัดภาพมาที่ ฝั่งของคนที่ อ่ะไอ้เรื่องราหูอ่ะ ถ้าเกิดใครมีวันเกิด เวลาเกิดที่ทับกับราหูเนาะแต่ต้องระบุราศีด้วยเนาะ ยิ่งยากเลยกว่าคุณจะมาเกิดให้อะไรมันตรงกันเป๊ะๆอันนี้ไม่ให้ดูเพราะว่าในชาร์ตมันขึ้นไง ก็เลยแคปข้อมูลมาไว้ก็เอามาแปะไว้ให้ มันตรงบังเอิญว่า มันตรงพอดี กับภาพประกอบ ของตอนที่แล้วด้วย รวมถึง story ที่แปะไว้ให้เข้าไปศึกษาเพิ่มก็เป็น story เดิมที่แปะ ไว้ข้างหลังตอน1 นาทีเนาะ เป็น story narcissist สักหนึ่งบทเพลง ทีนี้ เรากลับมาที่ฝั่งที่ว่าใครมีนางฟ้าและนางฟ้ามีใคร ใครมีนางฟ้าก็คือคนที่ได้เจอกับ Starseed ใช่ไหม แต่ก็คือคนที่มี soul plan ที่ต้องได้เจอได้รู้จัก โดยเฉพาะถ้าเขาไม่ได้เลือกเส้นทางที่จะอยู่ในแสงตั้งแต่แรก มันก็เป็นความเฉพาะเจาะจงที่คุณจะได้ไปเจอพวกเขา แล้วนี่พวกเขามีใครอ่ะ อันนี้ถามคุณกลับ ในวันเวลาที่เขาจะต้อง เจอเรื่องต่างๆอ่ะ อย่างเจอเสียงร้องเสียงพูดที่เพราะร้องเพลง มันมีใครที่เหนือกว่าเขาอ่ะ มันมีความสวยงามอะไรที่วาดรูปได้สวยกว่าเขา มันมีอะไรที่ ด้วยบุญบารมีอะไรก็ตามในพิมพ์เขียวเขาอะ ทำให้เขามีลักษณะ ผล อย่างที่เขาได้ทำมาเขาก็เลยได้รับผลลัพธ์แบบนี้ ทั้งกายภาพทั้งจิตใจจิตวิญญาณ ความสวยงามทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสำหรับโลกเนี้ยที่ขึ้นความถี่มันต่ำความถี่รวมมันต่ำกว่าที่อื่นน่ะ ถึงขั้นที่ว่าคนยังคอกันได้ ฆาตกรรมกันได้ คุณคิดว่า มีอะไรที่เหนือกว่าเขาที่มันเป็นความทรงจำความดีที่ดีกว่าเขาความบริสุทธิ์ที่บริสุทธิ์กว่าเขาความงดงามที่งดงามกว่าเขาหรือใกล้เคียง มันไม่มีมันมีแต่คนแบบเดียวกันซึ่งเรียกว่า Family ของตอนที่แล้ว Family Soul เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลาเป็นร้อย พัน lifetime ร้อยพันชาติ ร้อยพันพิมพ์เขียวที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วไปเล่า จนกลายมาเป็นสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็จะต้องทำใน mission ของ lifetime นั้นไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันเป้าหมายเดียวกันแล้ว ไม่เท่ากันก็สูงกว่าใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นนะ มันกี่ล้านคนถึงจะมีคนหนึ่งหรือหลายล้านคน ที่จะมีคนหนึ่งที่ใกล้เคียงมากพอที่จะจูนกันคุยกันรู้เรื่อง คุณนึกออกไหมคุยกันรู้เรื่องแบบ เหมือนเด็กเพิ่งเกิดใหม่กับคนอย่างเงี้ย กว่าจะคุยกันเรื่องเด็กคนนั้นก็ต้อง ก็ค่อยๆพูดรู้เรื่องขึ้นจนสามารถสื่อสารกันได้ถูกไหม ว่าจะกินอะไรว่าเธอชื่ออะไร เหมือนกัน มันต้องแรงเท่ากันใกล้เคียงกันเหมือนกับ ROV อะ ต้องแรงใกล้เคียงกันถึงจะเล่นด้วยกันได้ใช่ไหม จะมาบลอนเล่นกับอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนกัน ทุกอย่างมันก็คือเรื่องเดียวกัน ที่เคยพูดให้ฟังไป เพราะฉะนั้น ก็เท่ากับว่า ความว่างเปล่าความสำเร็จ ที่คุณได้เลือกทางที่ดีมาเสมอ มันขึ้นในไพ่ทาโร่อะไรก็ตามเป็นไพ่หกไม้มันเป็นขึ้นไพ่มาหลายปีมากนะ ทั้งที่แบบ จะตายวันตายพรุ่งทุกวินาทีอะ กับสิ่งแวดล้อม narcissist กับกฎหมายบีบบังคับของอังกฤษ ในปี 2015 ที่พูดกันไป2ตอนที่แล้ว อยู่ในเหยื่อแบบนั้นเป๊ะ เพียงแต่ว่ามันมีแค่2แบบแบบครอบครัวใหม่คือสามีภรรยากับแบบครอบครัวเก่าคือพ่อแม่พี่น้อง คุณคิดดูว่า มันชัยชนะยังไง ชัยชนะนั้นมันหมายถึงว่าคนอื่นได้ผลประโยชน์จากคุณ เหมือนตอนต้นที่เราพูดในคลิปไปแล้วเจ้าตัวได้อะไรอะ ถามดู ได้อะไร นอกจาก ความรู้ความเข้าใจใน จิตใต้สำนึก ว่าความดีมันมีอยู่จริง ว่า เราศรัทธาในสิ่งที่ เป็นจริงเป็นธรรมชาติ แล้วก็มั่นคงกับสิ่งเหล่านั้นเป็นจุดยืน ที่ไม่มีบุคคลที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ได้ขวนขวายที่จะต้องหาอะไรมา ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นมาบูชาหรือมาอะไร โดยถ้าว่าจะโดยกันด้วยเรื่องผลประโยชน์ไม่ทำ เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่น้อยมากที่จะเป็นคนแบบนั้น หรือใกล้เคียงกัน และบางคนน่ะ ราศีไตรก็บางคน ถึงได้มี โซแพนที่เป็นคู่ partner หรือว่าเป็นอาณาจักรอะไรอย่างนี้ที่เราพูดกันไปตอนที่แล้ว ซึ่งของสองคนเฮนริกเขาก็ ถ้าตามการดูก็ในอนาคตเขาก็จะได้ยังอยู่ด้วยกัน และการบีบบังคับให้มาเจอกัน ว่าจะต้องอยู่วงเดียวกันสถานการณ์จะต้องเป็นอย่างนี้มันก็ถูกกำหนดไว้แล้วเขาไม่ได้เป็นคนเลือกได้ว่าฉันจะอยู่วงนั้นฉันตั้งชื่อวงแบบนี้ ถูกไหมเขา ถูกจับมาอยู่ในแบบ ของเดียวกันเลย เหมือนกันที่นำยกตัวอย่าง partner ที่เคยประสบมา ก็เป็นสิ่งที่ถูกบังคับให้อยู่ที่เดียวกันเหมือนกัน แล้วก็ได้ทำภารกิจร่วมกันในช่วงอายุเท่านั้น ที่ เราสามารถจูนกับใครที่ ความถี่ใกล้เคียงกันในช่วงนั้น เพื่ออัปเกรด ชั้น 5D ทางจิตวิญญาณ ก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ย สว่างขึ้นค้นพบในสิ่งที่ต้องทำอะไรเงี้ย แล้วก็มีอะไรในใจไม่ใช่หลุมดำเหมือนตอนต้นคลิปที่พูดไป ที่ได้เจอกับพวกเรานะ ทีเนี้ย มันจะบอกว่าเพลงที่แนะนำให้ไปฟังสิ้นปีอะ แล้วคุณจะเข้าใจความหมายนั้น มันคือ แต่ว่าเจ้าตัวจะรู้อยู่แล้วว่าชัยชนะตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นไปแข่งอะไรไปทำอะไรอะไรเงี้ย คุณถูกกำหนดมาให้ทำเรื่องที่ยาก แล้วมันก็สำเร็จ แล้วมันเคยเขียนใน บ้าบอ diary ครับนะถึงว่าใช่ ทุกอย่างจะสำเร็จ แต่ว่า มันจะเหนื่อย แบบ ตอนนั้นพูดว่าสั้นๆว่า ทำสำเร็จก็จริงแต่ว่ามันก็เกินกว่าที่จะรู้สึกอะไรแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยอันนี้พูดยาวๆให้ฟังเลย มันเหนื่อย เกินไปกว่า จุดที่ได้อะ เหมือนสมมติคุณได้คำว่าวิ่ง500กิโลเมตร แต่ว่าความเหนื่อย ที่ทำสิ่งนั้นสำเร็จมันคือ5ล้านล้าน5ล้านล้านล้าน แล้วคนที่ได้มันไม่ใช่คนน่ะคนที่ได้มันคือสิ่งแวดล้อมที่มันสามารถจูนกับคุณได้เช่นผู้คนหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้น ยิ่ง เหมือนจะอธิบายเพลงนี้ให้ฟังนั่นแหละ แต่แบบเป็นในแบบของตัวเองอะ ยิ่งแต่ละวันเรานับหัวคนที่เราช่วยได้ ทั้งปัจจัย4ทั้งทาง 3D 5D อะ ตลอดเวลาแทบไม่มีเวลาได้นอนทั้งคิดทั้งวางแผน นั่นหมายถึงเข้าใจเฟลิกซ์มากหรือคนจริงมากๆอะ ในสิ่งที่เขาพูดเวลาไลฟ์หรืออะไรก็ตาม เขาจะนึกถึงคนอื่น ถึงการเติบโตทางจิตวิญญาณทางอะไร อยู่จริงๆอะ ถ้าไม่ใช่ทุ่มเทร่างกายซ้อมฝึกฝน เนี่ยก็เป็น ทางความคิด process ในการนำความรู้ในเรื่อง ศิลปะเรื่องอะไรต่างๆทุกทักษะ รวมกับจิตใจที่มันว่าให้ดูด้วยว่า ความเข้มแข็งทางศีลธรรมในดวงมันเยอะแค่ไหนใช่ไหม มันก็เหมือนฝนมาโปรยปลายโลกนี้ในเวลาที่แห้งแล้ง ก็คือกระบวนการคิดวางแผนทำลงมือทำวนไปวนมา มันเหนื่อยมากถึงแม้ว่า จะช่วยได้วันละกี่คนก็ตามแล้วไม่ว่าจะ ได้เกียรติบัตร นักเรียนทุน 4.00 เรียนจบก่อนเกณฑ์ ได้ทุนซ้อนกันไปกันมาในทุกทั้งงานทั้งเรียนอะไรเงี้ย หรือว่าตำแหน่งแบบประธานนักเรียนหน้าตากิจกรรมลีดอะไรเงี้ย ทุกอย่าง มันไม่ได้รู้สึกเลยนะว่า โหอะไรอย่างนั้นอะ มันเหนื่อยมาก แล้ว เราก็ทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัวว่านั่นคือ mission หรืออะไร มันเกิดจากคนรอบนั้นน่ะ ก็จะได้ เห็นนะ แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้ success ตรงนี้นั่น แต่ถามว่าเจ้าตัวที่เกิดมาเป็นแบบนั้นน่ะมันเคยทำแล้วเรื่องฟิลิกตั้งแต่เด็กอะ คุณรู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหน ที่เราไม่สามารถที่จะหยุดเป็นเราได้ สิ่งที่เราเป็น ซ้ำๆเป็นจิตใต้สำนึก จนไปอยู่ในพิมพ์เขียวเรา มันคือ DNA ที่เราเป็นอะ เราก็ต้องทำมันไปเรื่อยๆทุกวัน ทุกวันไม่เรื่องนี้ก็เรื่องนั้น ก็เหมือนเครื่อง passive income ของโลกอะ ที่แบบได้พูดได้คำว่าความดีไปผลิตไปเป็นรูปธรรมให้คนอื่นเห็นในสิ่งที่เราเป็นแล้วคนอื่นก็ไปทำเป็นรูปธรรมเช่นไปทำอะไรดีๆต่อไป อะไรเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบางอย่างที่ดีๆอะนะ แล้วคุณคิดว่าคนเรานี่เหนื่อยล้าแค่ไหนที่ จะต้องเป็นทั้งสิ่งแปลกปลอมเป็นทั้งแบบว่าเด่นนักหรอ อ๋อจะร้องไห้ทำไมได้รางวัลก็เยอะแยะไปหมดถึงแม้ว่ามันจะโดนทิ้งไปหมดแล้วนะพวกถ้วยรางวัลแล้วก็เหรียญว่ายน้ำนักกีฬาบาสอะไรเงี้ย ทุกอย่างแต่มันคือความจริงอะ เราได้อะไรมา ตั้งแต่เด็กเป็นร้อยเป็นพันอัน ไม่ว่าจะด้านไหนแล้วยังไง มันว่างเปล่าแค่ไหนที่แบบว่ามีคนตบมือแต่กี่คนที่เข้าใจเราก็ต้องเป็นแรงเดียวกันหรือมากกว่า ถูกไหมเหมือนคุณเล่นเกมอะคนที่จะคุยแล้วเข้าใจจริงๆว่ากว่าจะมาอยู่ คอนกว่าจะได้จุดประเทศเลยอะ มันต้องคุยกันนะถึงจะเข้าใจกันถูกไหม มันไม่ไหวยิ่งมาอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในกฎหมายถูกบีบบังคับด้วย มันอึดอัดใจมากมันความสำเร็จที่แบบ คนคนหนึ่งต้องแลกด้วย ความรู้สึกแย่ความทรงจำดีๆที่มันไม่มี ที่มันว่างเปล่าเพราะความทรงจำที่ดีคือมาจากความดีของคนอื่นที่ดีกว่าเราใช่ปะหรือเท่ากัน มันไม่มีต้นทุนในการผลิตของเข้าไปในโรงงานนึกออกปะ ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจความเชื่อศรัทธาที่มีในใจดั้งเดิมส่วนในส่วนลึก หรือว่าในความทรงจำวัยเด็กมากๆที่เกี่ยวกับหมากับแมวที่มีร่วมกัน ที่เป็นความรักที่ unconditional love ด้วยกันเนี่ย มันเหนื่อยมากบอกให้รู้แล้ว ในมันก็เข้าใจถึงความเศร้าอะไรเงี้ยในความสว่างของฟิลิก หลายๆอย่าง น้อยคนที่จะเข้าใจประมาณนี้แหละถึงมอบเพลงนี้ให้